สวัสดีครับ เสี่ยโอ๋ดั้มซิ่งพาเลาะ มาเบิ่งอาการเจ้าฮุนได 210-7 ติดอยู่ดีๆ เมื่อกี้ดับ สตาร์ทบ่ติดครับผม อาการลาวเป็นจั่งใด ลาวบ่อยากกลับบ้านบ่จัก <laughs> กำลังแก้อยู่ครับ เกินฝีมือช่างเป็นไปบ่ได้ดอก
ได้คือกัน
<laughs> ได้คือกัน
ก็ถือว่ามีคนตายแล้ว
เออ อ๋อ ช่างอยู่กับหม่องแล้วเด้นี่ ต้องห่วง อยู่กับคุณหมอเด้อเนาะ กำลังแก้กันอยู่ครับ โอ้ ไงง่องมาเลย พง คุณแล้ว เอ้ย ต้องรุ่นนี้ สุดยอดเลย
โอ้ย
กำลังแก้อาการอยู่ครับ มึงมันเป็นน้ำหยัง
นี่กำลังอยู่ห้องฉุกเฉินปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะ
เอา กำลังผายปอด
ลองดิ
<laughs> ทางนี้กำลังผายปอด
อาจจะไปส่งหนองบัวก็จัก โอ้ย เอา
เงียบ
เงินเพื่อนได้ล่ะ
บาทเนี่ย
เปิดสวิตช์ยังข้างไว้จะยังวะ
แป๊กๆ อยู่
อ้าว กลับบ้านบ่ ก็บ่แน่นแต่เจอได้อันนี้พันมาได้โยกมาได้ก็รวมคือเราอยู่
มันขาดไหนหรอบ่
บ่อันนี้ว่ากับมันกลัวมัน อันตัวคัน
ตัวนี้แหละ ตัวนี้แล้วจ้ะ
เดี๋ยวรออันบล็อกกัน
เออ ก้อนมันเลย เป็นตัวนี้แหละ แป๊กมัน
แป๊ก
ยิงไปยิงเข้าไปได้
พี่น้อง แก้ปัญหาครับ เดี๋ยวไอ้หลงมารับกลับบ้าน เสือกบ่ติดอีก
ว่าจะบ่ดับไปจัก
ไอ้หลง ไอ้หลงก็รับกระดับบ่ได้เด้ครับนั่น ไอ้หลงดับเมื่อไหร่ก็ต้องอยู่เมื่อนั้นน่ะนะ ฮะ แป๊กๆ นี่ เสียง อย่างงอแงเซกลับบ้านเรา ไม่ได้โซ่มันอยู่เนาะ โซ่มาดึงไปเนาะ
โอ้ โซ่มันดึงแล้วครับ
ฮะ
โซ่มันดึงนี่สิไปดื้อ
ไปแล้วเนาะ
เออ แม่นเนาะครับ โซ่มันดึงขึ้น บินขึ้นเทรลเลอร์เนาะ
คิดได้ยังไงวะ เออ แซกพลังใบ
โอ้ สายตัวนี้มันขาดนี่
มันขาดได้เจ้
นี่ โอ้ย เบิ่งไง
โอ้ย แม่นแล้วเนาะ เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว
ต้องเอาตัวนี้พันมา เสียเราไปใส่ปะ
เสียแล้ว
โอ้ เจ๋แม่เว้ย บอกถึงสิบสอง เห็นว่ามองแล้วดิ
พอแล้ว พอแล้ว พอจุดแล้ว เอา ไปแล้วบัดนี้ ทาง เห็นแล้ว เห็นแล้ว เบิ่งกันครับ ติดแน่นอนบัดนี้ บ่ต้องห่วง โอ้ ใช้งานมาจักปีแล้วครับรุ่นนี้ คันนี้
พร้อม อบต.
พร้อม อบต.
แม่นครับ
จักปี
17 ปีนี่
17 ปีนี่เนาะ อ๋อ ตัวรถเกาหลีก็สุดยอดเลยว่ะ อ๋อ เกาหลีนี่เก่งอยู่เลย พง 17 ปีป่ะ
ยังไม่เคยสมเลย
นวดอ่ะ เครื่องนี่แน่นเปี้ย ถ่ายแต่ของเหลว เปลี่ยนแต่สายพาน สุดยอดพี่น้อง ฮุนได 17 ปีครับผม เกิดพร้อมบักแซก เกิดก่อน คำว่ามันนั่นกับจิโกดก็บักแซกคุณรักกันหลายปีดีๆ แต่ว่าเป็นรถไง ก็ได้เป็นน้องอยู่ 17 ปีนี่บ่ธรรมดาอีกเลย แมคโครงงานเนี่ย นั่นบ่แซก อังกฤษ อังกฤษแอลรถ คนแล้ว ของเขาบ่ต้องตกใจพง น้อยเดียว มุกอันนี้รถ เออ
แอวหวาน แอวหวาน เดี๋ยวพ่อหลุม
ใกล้ละ ใกล้ละ
พ่อหลุม
ใกล้ติดแล้วครับ ใกล้ติดแล้ว ใกล้ติดแล้ว คักแน่ เอา
กูเอาสูมาอยากคักยาซะชีวิตเนี่ย
โอ้ย ว่ามันดีละ
เอ้า บ่ตายกองกันบ่ได้ฮะ
ผมเบิกอันไม้ข้างสระลงดิครับเนี่ยนั่นบ่
จังหวัดน่าน
อ๋อเขาของแท้ เออ ฟังเสียงรถ
ไอ้มันลม
จังหวัดน่านของแท้แล้ว ดีกรีประมาณ4เด้800พุ่น
แต่ว่าอย่าล้วน
อ่ะ แต่ได้จัดแล้วรับรองติดแน่นอนเติมน้ำมันคนเหรอเด้ เติมน้ำมันคนแล้ว
บ่ได้บ่มวนขึ้นเด้อนี่เด้อ
เออ
ของแท้นะของปลาเด้อ
เออ
ต้มยังดีด้วย
ของแท้เด้อพี่น้อง
เราต้มยังดีเลย
กันว่าของนั่น รู้จักกันดี ในสายดีกรีเหล้าต้ม คนน่ะเฮ้ย
มันแต่สีซื่อๆนี่ไหนมันเกี่ยว
โอ้ย
ของแท้
วันเสาร์ให้มันสแกนได้เดี๋ยวนี้มันไปวันสแกน
แม่นแล้วหมู่เจ้าลงเต็มแดงได้
ว้ายลงจากไหนผมไม่ได้ลงเลย
เอาไปลงใส่ลงเทศบาลมาครับเนี่ย
บ่ครับลง ลงหอยหยัง
ลงหอยยัง
บ่มุดโตเห็นบ่มุดโต
ปลาบ่
เห็นบ่มุดโตวะ
มันไปเทียบวะ
หัว
เขาง่ายบ่ล่ะกล้อง
เข้าไปหน้าบ้านพอดีแล้วได้อยู่ว่า10 ล้อ
ครับครับ มันจะบ่มีหม่องเดียวตัวนะ
เป็นน้ำหนาวมาเรียนกด
บ่มันโอเรื่องทาง
เดี๋ยวไปได้อยู่โอเค ที่เสียแดนไปหั่นละ
บ่เลี้ยวบ้านไม้แดงสิ
นี่ของแท้ ติดแล้วติดแล้ว แต่วิชามานี่นี่ละมันที่พ่นไปได้ยังไงเนาะ เออ กลับบ้านได้บัตรเนี่ย ไปติดเรียบร้อย ติดแล้วครับพี่น้อง
ระบบทำงานได้บ่ซั่นน่ะ เดี๋ยวให้อยู่
เดี๋ยวเราใส่ก่อนเราใส่ก่อน
เอา
โอเคครับติดแล้วพี่น้องเจ้าหุ่นใดเฮา
ใส่ระบบ
เนี่ยต้องใส่ระบบนี้แม่นบ่ <laughs> ติดเรียบร้อย เป็นผลสำเร็จ
ไปเลยมันจะทำ
ที่คำทางเขา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี้ก่อนครับผม เจ้าหุ่นใดติดเรียบร้อยแล้วแก้ปัญหาเรียบร้อยเฉพาะหน้าไปก่อน ฝากไว้ที่นี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ